ต่อสู่หมอร่ำเพื่อนคณะสาวหน่อยเพชรบานแทน่งพอสงการแม่สุภาพขอบขั้วให้ผมไนในศารเปคุณพ่อสุขเดีใจว่าครับสาวนา้ำแงมาถึงจุดนี้ครับโอ้ยคิดว่าถิ่นีจังีอยู่หรอครับอทนสมัยผมคิดว่าถิ่นพีนี่มุ่นโจ้เห็นไหมครับโจ้พ่อมันโตมยยากเลยยองไงไงใส่ยองใส่ได้ย่องเพราะว่าเขาขาเขาปันไหม กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดีบอกคิดว่าความสุขสีน้ำเฮาในโดลนี้เนี่ยอาจารันี่มั้งคืว่าสัญญาอะไเร่เปีอันนี้ก็เย็นเย็นอีกทัวไปหรือพูดเลยมันะีนีดีนลูกานดีนะครับ ใ่นั้นเลยนะครับเด้อที่สุดมีผมมีจา่าคือเห็บบ้า สัมบัยดีบ่เนาะเจ้าสิ่งหูบ่วัวหลูกคนหนึ่งคิดหอดพอแห้งแห้งผมมาหอดเส็งใช่แล้วครับ ผมหวังว่าพอคงเห็นความสำเร็จของเรือนักสูขลูกไส้คนนี้คือดีเอ็นเอของพอพอครับผมคิดฮอดพอครับ เศษสุดสลักคนที่บอมีพอกัแล้วกันส่งไปถึงลูกผู้ซ่าที่แรนต่างฝันได้วันที่บอมีพอครับ ครออยู่สุขสบายสูเดอสูโปเป็นคนจนูผหิ่งใหญ่ขอเพียงแค่ให้ลูกอยู่ดีกินดีน,นั้นผู้เฒ่าอยอขอขีดเส้นทางให้ลูกบอกมีมคำว่าครู ลุกคุกคานานปีจนหัวฟังฟันหลักฐานยืนดันจนร่วมยินดียิ้มว่าเต็มที่ยอนว่ามีพ่อรวมดีใจเป็นจังไดลูกสายทองเจ้าเกศ จน้อจุด้าแอบนกอบป้องางมาถึงเส้นชัยแล้วพอกหูู้เป็นผู้อห่่งวังแค่ลูกปลังบาให้ลูกที่ลูกหาเป็นพ่อ จงรับรู้สายเลือดนักสูงของพ่อฝังอยู่นั้นดีเอนพิเศษสุดสำหรับคนที่โบมพี่พอกั้วนะครับในมือที่มาหอดเสียงใช่ครับ ่เอ็นเอจับต้อส่งตอมาให้ลูกจ้าพอเป็นคนศาสลูกเป็นคนสุขจนลอจนมาแอบ้องอมาถึงเส้นชัยแพ่อบอกูผู้เป็นผู้ยาวคลูก พลังบาลฮีโร่ที่ลูกข้าเ,เ,เป็นพ่อเป็นมอเป็นผู้มาอดสิ่งที่ลูกเอ็ดพ่อจงรับสายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่นะั้นอ n a สมวังว่าคงบุญฟ้าคุ้งสี่งเปื่อ,อ,อยๆนี่เนาะพิเศษสุดสำหรับคนที่ตามหาฝันในวันมนญทอมเรบาบันคับเป็นทั้งใดลูกสายของเจ้าเก่งบดีเอ็นเอจากพ่อส่งต่อ ให้ลูกชธพ่อเป็นคนสากลูกเป็นคนสู่จนอดจนมาแอบนอน้องเธอมาถึงเส้นชัยแล้วพอโโอ่อบอกย่ขอบคุณทุกคนลังใจกันแล้วกันครับขอบคุณพี่น้องกู้ดอนท่นี้กันแล้วกันครับ พ่อกันครับงานแหลกแขกบ้านครับขอเสียงอุดอนค้นซื้ยไปนานนะครับสบายดีทุกคนครับพี่น้องอุดอนครับสุดยอดครับดีใจครับหลายคนติดตามทางโซเชียลเนาะครดีใจหลายๆครับปีนี้ป๊บปพงไม่ครับอาซิวี่ขอบุกพ่องนะครับอาซิวี่ขอพิพัฒนกับขอแก้ไขกันแล้วกันนะครับตีชมเลยเลยนะครับกับงานแรกนะครับในฤดูกาลนี้ครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน แล้วกันครับมเอรียูฮันตีสเอรียูฮันตีฮาได้แล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับขอบคุณมื่อเดียวอีเวนต์คุปด้วยขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจครับโกยังไรครับส้มก็ให้เอกหน่อยไหมกันแล้วกันครับน้องปาลมี่เพชรบ้าน,นแพงครับฝากพระเอกหน่อยครับตัวนี้เท่าไล้